สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาจับฉลากนะคะสำหรับรายการแข่งขันโก๋เกมมินิสนุกเกอร์นะคะ โดยตอนนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 16 รายด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราจะมาจับฉลากว่าใครได้คู่กับใครนะคะ เริ่มที่คนแรกเลยนะคะ คุณเก่งกันตพงศ์ค่ะ คุณเก่งกันตพงศ์ได้เบอร์ 5 นะคะ เบอร์ 5 ค่ะ ต่อไปเป็นคุณโหน่งมาแย้ว เป็นเบอร์ 1 นะคะ คุณโหน่งมาแย้วได้เบอร์ 1 ค่ะ ต่อไปเป็นคุณก๊อฟรางร้ายนะคะ คุณก๊อฟรางร้ายได้เบอร์ 7 ค่ะ เบอร์ 7 นะคะ ต่อไปเป็นคุณผู้ KDG นะคะ คุณผู้ KDG ได้เบอร์ 8 นะคะ ต่อไปเป็นคุณสมพรการช่างนะคะ คุณสมพรการช่างได้เบอร์ 5 นะคะ คุณสมพรการช่างได้เบอร์ 5 นะคะ ต่อไปเป็นคุณแอดเกาลูนนะคะ คุณแอดเกาลูนได้เบอร์ 7 นะคะ ได้เบอร์ 7 ไปค่ะ ต่อไปเป็นคุณหนุ่ยดุกดิกนะคะ คุณหนุ่ยดุกดิกได้เบอร์ 3 ค่ะ คุณหนุ่ยดุกดิกได้เบอร์ 3 นะคะ ต่อไปเป็นคุณบูธนะคะ คุณบูธครับ คุณบูธครับได้เบอร์ 8 นะครับ คุณบูธครับได้เบอร์ 8 ครับ ต่อไป พีคอนหวันนะคะ คุณพีคอนหวันได้เบอร์ 4 นะคะ คุณพีคอนหวันได้เบอร์ 4 ค่ะ ต่อไปเป็นคุณคอมสันป่าตองนะคะ คุณคอมสันป่าตองกับเบอร์ 1 นะคะ คุณคอมสันป่าตองได้เบอร์ 1 นะคะ ต่อไปเป็นอโอ๊ตแก้ง่อมนะคะอโอ๊ตแก้ง่อมได้เบอร์ 6 นะคะอโอ๊ตแก้ง่อมได้เบอร์ 6 ค่ะ ต่อไปเป็นคุณอาร์ตไนท์นะคะ คุณอาร์ตไนท์ได้เบอร์ 3 นะคะ คุณอาร์ตไนท์ได้เบอร์ 3 ค่ะ ต่อไปจะเป็นคุณเคสันปุเลยนะคะ คุณเคสันปุเลยกับเบอร์ 2 ค่ะ คุณเคสันปุเลยเบอร์ 2 นะคะ ต่อไปเป็นคุณหนุ่มทูนะคะ คุณหนุ่มทู คุณหนุ่มทูได้เบอร์ 2 เช่นกันค่ะ ตามกันติดๆเลยนะคะ คุณหนุ่มทูนะคะ ได้เบอร์ 2 ต่อไปเป็นคุณมาร์เกอร์นะคะ คุณมาร์เกอร์กับเบอร์ 6 นะคะ คุณมาร์เกอร์กับเบอร์ 6 นะคะ ต่อไปคนสุดท้ายนะคะ คุณหนึ่งเฟรนชิพนะคะ คุณหนึ่งเฟรนชิพกับเบอร์ 4 ค่ะ คุณหนึ่งเฟรนชิพนะคะกับเบอร์ 4 ทุกคนคงทราบกันแล้วนะคะ ว่าใครเป็นได้คู่กับใครนะคะ ขอให้โชคดีในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ